สวัสดีกันเลยนะฮะก็มาดูกับรายการ Akira Yamato Channel เช่นเคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม War Thunder กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในอัปเดตเมื่อ April Day ที่ผ่านมานี้ War Thunder ได้มีอัปเดตสำหรับอีเวนต์ใหม่ ก็คืออีเวนต์สำหรับวัน April Day ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นี่แหละ ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่เพิ่งมาใหม่ ซึ่ง เอาตรงๆนะยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย เพราะว่า มัวแต่ปั่นอย่างอื่นก็ คิดว่าจะมาเล่นสัก สองตา เพราะว่ามันง่ายสุดแล้วเนาะ ถ้าที่รู้มาก็คือมันเป็นพวกเหมือนรถแบบในตระกูล Command Conqueror อะไรเงี้ยเนี่ยแหละ แล้วมันก็มี ของให้ด้วย อันนี้มั้งไม่รู้สิ กับกล่องมั้งไม่มั่นใจอะแต่น่าจะอยู่ในหมวดหมู่นี้เนี่ยแหละ วันนี้ก็จะมาเล่นสองตากัน หรือไม่ก็สาม วันนี้จะยอมสามละกัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรพูดอะก็จะเอาสามไปเลยละกัน ก็หวังว่าจะชอบสำหรับคลิปนี้ละกันนะฮะโอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้ว เรามีRLAU เหมือนจะเป็นพวก missile แล้วก็รถล้อ แล้วก็ เหมือนเอบรามดัดแปลงเลย มันมีสองคันก็คือ โอ้ Shockwave อันนี้น่าสนใจ เฮลิคอปเตอร์เหรอ ไอเดียแม่งแย่ชะมัดเลย ขอคันนี้ดีกว่า ขอแอบเปิดดูแป๊บหนึ่งนะ ค้นหาเป้าหมาย Target Lock Control M การเคลื่อนที่จะส่งเสียง blah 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 Sonic โอเค โอเค Alternate X โอเค เพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ กดไปละ แซม อ๋อ อ๋อ Target Lock โอเค เจาะเยอะชะมัดย่าเลย มันบอกว่าห้ามขับเร็วใช่ไหมเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยจรวดแม่ง เยอะชิบเป๋ง อ๋อโอเค แม่งยิงได้รัวๆเลยนี่หว่า ยิงรัวๆเลย โอเคโอเค ของไม่โคตรดี <laughs> โคตรชอบเลย จรวดหมดแล้วยังดีแฮะมันยังรีใหม่ได้อะปืนเรามันเป็นรุ่นอะไรเนี่ย 40 มม APHE โอเค อย่างน้อยก็เป็นรุ่นดีแล้วมั้ง Jesus แปลว่ามันสามารถขับได้เรื่อยๆไม่ต้องหยุดสิเนาะถือว่าดีละมั้งนะ รู้สึกเล่นไม่ค่อยออกเลยแฮะ บอกไม่ถูกว่าเพราะอะไรแต่รู้สึกเล่นไม่ออกเลย นี่เป็นรุ่นอะไรจรวด ไม่ค่อยตรงเลยแฮะ เบี้ยวซะเหลือเกิน โอเคจรวดหมุนไม่รอบ จรวดหมุนไม่ค่อยรอบสักเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคไม่มีปืนกล มันทำให้นึกถึง ขับคันนี้แล้วนึกถึงคันนั้นน่ะเราชื่อว่าอะไรอะ ที่มันใช้จรวดใน C&C อะนึกชื่อไม่ออกอะ เห็นรถศัตรูละ ค่อนข้างไกลไม่รู้ระยะด้วยแฮะ โอเค ไกลเหลือเกิน เห็นระยะโลหนึ่งละเมื่อกี้ไม่เห็น เลยไม่กล้ายิง อ๋อกด R ไม่ได้ด้วยโอเค นึกว่ากด R ได้แล้วก็กดไปซะ เดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อน ง่ายดี ไกลจังเลย1214 <laughs> เฮ้ยรถเรานี่มัน ไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะ หรือว่าเราขับไม่เป็นก็ไม่รู้ ไม่ขับยากจังว่าคันนี้เนี่ยมันขับยากหรือเพราะอะไรกันนะรู้สึกว่ามันขับยากยาก โถ เป็นจรวดที่แบบ เป็นจรวดที่เยอรมันทุกคันต้องการเลยนะเมื่อตะเกียนเนี่ย <laughs> เยอรมัน suffer เคยได้ยินไหม โอเคครั้งนี้อยู่ฝั่งตรงกันข้ามละ อยากขับคันนี้นะอยากขับนะแต่ยังไม่มีอันนี้ ยังไม่มีค่าพอยเยอะพอเดี๋ยวรอก่อน รถรุ่นเดียวกันหมดเลยแฮะแค่เปลี่ยนสี กับตัวรถถังหนัก เพราะว่า คันเมื่อกี้ที่ได้มัน เป็นรถถังอีกรุ่นหนึ่งอะนะ ล็อกได้นี่หว่าใช่ไหม ล็อกได้ล็อกได้ ATGM ล็อกฮอได้ของคนดีเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยิงโดนหรือเปล่าแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ แต่ยิงไปแล้วอ่ะก็ยิงไปแล้วละกัน สัตว์ <laughs> เฮ้ย ลองมาทางด้านนี้ดูหน่อยดีกว่าและลองขับไอ้นี่ดู ทำไมเกาะเรามันบางจังเลย มีดีแค่เจาะอะเราเจาะ1,500แต่เกาะเรามันบางชะมัดเลย แต่ตัวถังเรามันโปร่งนะดีตรงที่ตัวถังโปร่งเนี่ยแหละ โอเคไม่มีปืนกลร่วมแกนซะด้วยอันนี้เลวเลย อ๋อเห็นละ โชคดีที่ไม่ใช่เรา <laughs> อ๋อ Shockwave <laughs> โอเคโอเค shockwave จะอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเค เริ่มพอเข้าใจหน่อยๆละ อ๋อจรวดหมดนี่หว่าโถ่ คันนั้นมันคือคันไหนวะ 2 1 3เรือ ปืนเรานี่มันไม่มีความเสถียรเอาซะเลยนะ ขนาดมี stabilize แล้วนะเนี่ย นี่ว่าจรวดใช้ไปหมดแล้วซะอีก ทำไมจรวดเรามันไม่ได้เรื่องอะซะเลยแฮะ ต่อให้ไม่เห็นก็ยิงได้ด้วยเหรอนึกว่าต้องเห็นตัวเท่านั้นถึงจะยิงได้ โถ่เอ้ย แล้วเมื่อกี้ไอ้ critical hit นี่คือโดนอะไรนี่สงสัยชะมัดเลย ยิงโดนอะไรไม่รู้อะแต่เอาเป็นว่ายิงไปแล้วละกัน คิดว่าไม่ได้ Velocity ไม่ให้ แหม อุ้ยเฉียวไปสัตว์ เพื่อนเราโดนเด็กละ <laughs>
Enemy forces have captured a zone.
โถ่เอ้ย ไม่ตายเหรอ เออ โหลดนานเป็นบ้าเลยนะรถเราเนี่ย ฮะ ทำไมไอ้ shockwave นั่นมัน คือ shockwave ไม่มีผลกับที่ป้องกันเลยช่างมันเถอะเล่นไม่รู้เรื่องละ เล่นไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เลยอะ รู้สึกเล่นไม่ออกอะมัน ทุกครั้งที่เป็นอีเวนต์แบบ April Fool Day นี่คือเล่นไม่ออกสักตาเลยเพราะว่า มันไม่คุ้นชินเลยสักอย่างอะไม่รู้จักสักอย่างเลยอะ ถามว่าหนุกไหมมันก็หนุกนะถ้าเกิดรู้เรื่องอะว่ากำลังทำอะไรอยู่อะ เพราะว่าอันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ ก็ถือว่ามาเล่นเอาดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอะเนาะ วิดีโอวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันคลิปหน้าก็คงจะเป็นอะไรก็คงต้องลุ้นเอาแล้วกันนะฮะไว้เจอกันบ๊ายบายนะฮะ